สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าวอัดวิดีโอแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปไหนกัน
แล้วแต่เขาพาไป
แล้วแต่เขาพาไป ไปไหนก็ได้ ตอนนี้เราจะไปทีลอซูกันนะคะ นี่ค่ะ สวยนะเพื่อนร่วมทาง คนสวย คนสวยล้างหน้ายังคะ ล้างยังคะ บอกมา
ล้างไปแล้วนิดนึง
นิดนึง มีนิดนึงด้วย แสดงว่าไม่ได้ล้าง เห็นเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
ใครจะกล้าล้าง
เพื่อนแล้ว ไม่มีใครกล้าล้างเพราะว่าเราเข้าห้องน้ำ น้องเขาเข้าก่อนอย่ามาใส่ร้าย กำลังเดินทางไปทีลอซูกันนะคะ วันนี้เราจะไปไปไหนนะ
ไป
ไปที่เรา
จะวิ่ง
ไป กำลังเดินทางโดยรถ โดยรถ
รถเอาก็รถอ่ะเออ
โดยรถ ไปทีลอซูกันนะคะ
เพื่อที่จะไปเรือใช่ไหม
เมื่อเช้าบรรยากาศสวยมากเลยค่ะแต่ตื่นมาไม่ไหว จะอ้วก เมื่อเช้ากี่พันโค้ง
ไม่ได้นับ
เช้าตื่นมารู้สึกว่าหลายพันโค้งเราสภาพร่างกายไม่ไหว ข้างทางสวยมากค่ะหมอก แต่ว่าไม่ไหวจะอ้วกก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศ จะอ้วกจริงๆ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่ไม่มีหมอกแล้วเพราะไม่มีแดด หมอกไม่มีเพราะแดดจัด นี่นะคะ เราจะไปทีลอซูเอ่อเมื่อกี้นั่งรถกระบะมาออกจากหมู่บ้าน อันนี้เราก็ต้องล่องแพ เพื่อที่จะ ข้ามไปทีลอซูนะคะ สนุกกันใหญ่ ได้ยินว่าน้ำท่วมค่ะ สิบเก้ากันยาบอกว่าน้ำท่วมหนัก นี่นะคะ เพื่อนๆเราต้องล่องแพ ไปน้ำตกกัน ไปกันค่ะ นี่เราจะลงแพนะคะ ไปน้ำตก บอกว่าระยะทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ก็จะถึง ถึงจุดที่พัก จุดที่พักก่อนแล้วค่อย เอ่อ เดินทางไปน้ำตกทีลอซูอีกทีหนึ่งนะคะ ไปไปไปเฮ้ย เสียดายนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลื่น ไม่มีอนาคอนด้าเนาะ ช่วงนี้ไม่
เรามีไปแชร์ของเราอยู่
คะ
เรามีไปแชร์ของเราอยู่
ทำไมอะ
เพราะว่าหลักความน่ารัก
โอ้โห เสียงเบาอ่ะ
แล้วแล้วจองสองคนนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ รีเพย์ได้ไหมอ่ะ แม่หัวท้ายนี่สุดยอดเลยอ่ะ หัวท้ายเรานี่สุดยอดมาก อ๋อ
ถ่ายมาอย่างนี้สวยเลยนะ
แต่เราไปลำพังไม่ดีนะ
จะตกน้ำไหม เก็บขวดไว้เยอะนะ
อย่าไปลำพังเลย
ลำพังก็มี
ท้ายต้องสู้เขาดิ ท้ายอย่าเพิ่งเงียบ
ไอ้อะไรนะที่มันไปกับเราอ่ะที่ทำไอ้ น้องอะไรนะที่มันไปกับเรา ไอ้ไอแอนหรืออะไรนะ
แอน
ไอแอนใช่ไหม
เฮ้ยน้องแอนไปไหนอ่ะ
จะไปดึงน้อง
พี่มันมันมีจำกัดแค่สี่คนนี่ก็เบียดกันจะแย่อยู่แล้วนะถ้าชวนมาปึ้งทำไงอ่ะอีกสองนะ
อ๋อ ก็เบียด
ก็คือเราอะต้องมาดูลาดเราไว้แล้วเราก็เอาเฉพาะเรามาแล้ว
โอเค โอเค ลาดเราเนี่ย
ทีมงานเราแล้ว
เกาะติดทุกสถานการณ์เพราะมันพูดไปแล้วไงนี่
เกือบ
ไปไม่มีหัวนะ
เกือบไม่ได้มาแล้วนะเนี่ย
แค่สามคนแค่พอเรา
อ้าว
จอย
โอ้ไม่ได้เลย
เล็กไม่ได้นกมึงบอกว่าถ้าเกิดลงรูปแล้ว เปลือยเลยเปลือย
ไม้ไม้ไม้
แต่วันนี้ก็ไลฟ์สดไม่ได้อ่ะ
ทั้งตัว ชวนมาเลยอ่ะ
ไม้ไม้ไม้
วันนี้ก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ มีคดีติดตัวอยู่
อะไรเนี่ยน้ำขวดนี้อะไรเนี่ยจอย
ใครใครอ่ะ
น้ำพี่อ่ะ
ดูดูดู ดูเขาริมน้ำ
ถึงตากล้องเลยว่ะ
อ่ะ ใครอยากกระโดดน้ำกระโดดปะ
ถึงตากล้องเลยนะห้าแล้วก็ไอ้น้องจอย
จริงไม่ได้อันตรายเห็นไหมน่ะ เนอะ
ไม่ มันไม่มีแก่งไง
ทีนี้มันสี่ที่แรกว่าห้าก็พอดีไง จอยบอกเหลือสี่
อืม
ตอนนั้นตอนนั้นบอกหนูไม่ซีเรียสตอนหลังไม่ซีเรียส
ต้องรีบจองไง
เพราะว่ามัน
หลัง
มันรู้ไงว่าเดี๋ยวแม่ก็ต้องพา
แต่ภาพมัน
แต่เขาเก็บภาพสวยๆเยอะนะ เลอะเทอะเปื้อน ถ่ายเลอะเทอะมาก
ถ่ายแต่เช้าอะเถอะ
อุ้ยเช้าถ่ายไม่ได้ เช้าจะอ้วก เสียดายอะข้างทางหมอกเต็มเลยอะ ปลุกใครก็ไม่ตื่น
ไม่ดูไม่แดดดีนะ
เออลุกลิกเห็นลุกลิก
ก็นั่นแหละมันแบบ
มันสวยอะแต่แบบพอ
เออ
พอลุกลี้ลุกลี้แล้วมันจะอ้วกอะ
แปลกมากนะมันไม่ใช่ป่าไม่มีป่าเลย เฮ้ยแต่มันไม่มันมีป่า
ไม่รู้
เนี่ยมันไม่สวยอย่างนี้ ใช่ตอนนี้ว่ามันคือเราแปลกใจมันเป็นป่า
ตรงนี้เป็นจุดที่แวะชมบ่อน้ำร้อน ก็จะมีเรือจอดกัน <laughs> ลองแวะชมบ่อน้ำร้อนกันนะคะ ไผ่สวย ไม่ต้องรีบนะคะ เมื่อกี้ก็แวะไม่ได้ เดี๋ยวนี้แวะไม่ได้อีก
จอดเรือยาว
โอ้ย ชน ชน ใจเย็นค่ะใจเย็น
ทำไงให้ให้ช่วยอะไรไหมเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ต้องดึงต้องอะไรบ้างต้องช่วยดึงบ้าง
ต้องช่วยอะไรไหมคะ
เออ เออมันดึงตกน้ำ
จอดเรือแวะชม
ไปเป็นได้เอง
บ่อน้ำร้อนกันนะคะ
เออ
อ่าอ่า
เฉยแล้วมันดูได้ไง
น้องต้องแข็งแรงดิ อ่ะดึงดึง
ขึ้นได้หรือเปล่ากันนะ
ที่เราอ่ะต้องเอาตัวเองให้รอด อย่าเป็นภาระน้อง นี่เราก็ ลงเรือมา โอ้โห ขี้โคลน เราก็ ลงเรือมา ก็จะไปแวะชม บ่อน้ำพุร้อนกันนะคะ เห็นบอกว่าช่วงนี้ร้อนค่ะ บางช่วงก็ไม่ร้อน อากาศเย็น อากาศเย็นก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่คือ อืม ระหว่างทางที่จะไปทีลอซูกันนะคะ ก็จะมีจุดไฮไลท์ที่ให้ชมคือน้ำตกทีลอจ่อ ที่จะมีน้ำตกตกลงมาจากหน้าผา ก็จะมีสายรุ้งวันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะ เจอสายรุ้ง แล้วก็นี่คือจุดหนึ่งคือ บ่อน้ำพุร้อน ถ้าเราโชคดีก็จะได้เจอ น้ำพุที่ร้อนนะคะ เพราะมาบางช่วงอากาศจะเย็นมากน้ำพุจะไม่ค่อยร้อน ตามเพื่อนๆไปกันค่ะ อันนั้น ขายของ จุดแวะซื้อของกิน สนใจของกินกันไหมคะ ของกินนู่นอะ หิวไหม อาหันมา เพื่อนๆ ไม่หันหนึ่งสอง โอเค
ถ่ายให้มาเอ็ม เอ็มจะได้มีรูป
อ่ะ
เอ็มพลาดนะเอ็มเอ็มไม่มี มุมนี้สวยเอ็ม
ไหน
อ๋อก็มีแพ
บ่อน้ำร้อน
ไม้ไผ่ เมื่อก่อนหนูว่าเมื่อก่อนเขาคงล่องด้วยแพไม้ไผ่แน่เลยนะ
อันนี้คือ
น้ำน้อย น้ำน้อย น้ำน้อย
บ่อน้ำร้อนที่เป็นทาน้ำใต้ดินธรรมชาติที่ไหลผ่านชั้นความร้อนใต้พิภพทำให้กระแสน้ำร้อนขึ้นไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำแม่กลองเป็นจุดแวะพัก
น้ำเยอะ
ที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวต้องการคลายความหนาวหลังจาก ล่องเรือผ่านใต้น้ำตกทีละจอ ด้วยการลงไปนอนแช่ สักชั่วครู่จะทำให้กล้ามเนื้อร่างกายผ่อนคลายเป็นอย่างดี โอเค ไปกันค่ะ บ่อน้ำร้อน ไปดูว่าจะลงแช่ได้ไหม
อ๋อแค่นั้น
ไหน
ต้องไปวนไปตรงนู้นเหรอ แล้วมัน
ลงแช่กันไหม
ที่เขาดำดำน้ำเลยนะ ฝุ่นนะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ฝุ่นเออไป
เดี๋ยวเราขอ
จอยดูสภาพ เดือนสภาพเดือน
นี่นะคะทางไป บ่อน้ำร้อน แต่ตอนนี้
ลงนะไม่ไปไม่ลงนะ โคลนมันนั่น
นี่คือบ่อน้ำร้อนแต่ตอนนี้
เดี๋ยวยกไม่ขึ้น
ตอนนี้เหมือนคนลงไปกันเยอะมันก็ข้างล่างมันก็จะเป็น เป็นโคลนนะคะมันก็จะเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ มันก็จะเป็นโคลนถ้าคนลงไปเยอะๆก็จะน้ำก็จะขุ่น ตามที่เห็น มันเป็นโคลนตรงข้างล่างค่ะ โคลนลงไปเยอะๆ มันก็จะขุ่น
ไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย
ๆ โอเค เราก็จะไม่ลงกันนะคะ มาชมกันเฉยๆ อ๋อ เห็นบอกว่ามันเป็นโคลนดูดไหมนะคะ โคลนตรงบ่อน้ำพุร้อนนี้จะดูดด้วย เป็นโคลนดูด ลงไปก็ต้องระวังกันด้วยค่ะ โอเค อ่ะ บ่อน้ำร้อนก็จะมีตรงนี้นะคะ แต่จุดนี้ โอเคค่ะ นี่แวะซื้อ
มันหัวใหญ่หัวสิบบาทค่ะ หัวเล็กสามหัวยี่
ไม่ได้หิวเนาะ เอามันเอาแหนม
พี่จ๋า
เอารวมกันเลยครับ
เออ ไม่มีข้าวเหนียวแล้วอ่ะ
เอากล้วยใช่ไหมคะ กล้วยมันเท่าไหร่อ่ะ กล้วยสี่ลูกยี่สิบพี่เลือกได้เลยจ้ะ
อะไรครับ
กี่อันไปแล้วนก
ยี่สิบยี่
ด้านนี้ค่ะ เลือกใส่ตองเลยค่ะพี่ จ้าสามลูกยี่สิบบาทไปเลยจ้าพี่ไปด้วยลูก
นกไม่ได้หิวใช่ไหม อยากกินเฉยๆ โอเค อันนี้น้ำผึ้งมะนาว ไม่ได้หิว แค่อยากชิม
แค่อยากชิมดู
โอเค
ค่ะ ถ้าไม่หวานไม่เปรี้ยวบอกด้วยนะคะ
เอ็ม อาร์ เอ็ม เอ็มลอง อันนี้คือ อะไรนะ
น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
พึ่งมะนาวทำสดจ้า
สดๆเลยค่ะ นี่ไง ของแท้เลยเนี่ย
อันนี้เป็นนมผึ้งนะคะ
อันนี้ หงค่ะ
น้ำผึ้งแท้ๆ ไม่ใช่หง อาศัยขวดหงเฉยๆค่ะ น้ำผึ้งแท้ๆเลยน่ะ มันจะข้นๆ ของแท้
ให้เอ็มชิมก่อนเฮ้ยเอ็มหอม
อันนี้มันมันอากาศมันเย็นมันตกลงก่อนครับ
แต่มันเย็นมาเลย นี่ น้ำผึ้งมะนาว ขอชิมก่อนนะคะ
ขอชิม
อืม
เป็นไง
โอเค ชื่นใจ
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวสดๆจริงๆ
อืม น้ำผึ้งของแท้
ไปไป ขึ้นเรือกัน
นี่ชมบ่อน้ำพุร้อนเสร็จ แล้วก็มาแวะซื้อของกินกัน ชิมดู รสชาติเป็นไง ก็โอเค แล้วก็ต้องไป ลงเรือเดินทางไปชิโรซูต่อนะคะ เอ้ย
เอ็ม
ไม่แรงไม่แรง
เอ็มตรงนู้นน่ะระวัง
ดูข้างหน้าแล้วนะคะ มีเป็นแก่งนิดนึงค่ะ เอ้ย จับเชือก จับเชือก
ระวังค่ะระวังไม้ค่ะไม้
มีนิดนึง มีนิดนึง
จับเชือกไว้นะคะจับเชือกไว้
จับเชือกไว้ค่ะ
จับโทรศัพท์ไว้ด้วย แดดหมดแล้ว มีเยอะๆนะ
หมดแล้ว แค่นั้นแหละ จุดไฮไลท์จุดที่สาม แก่งอะไรสักอย่าง น้ำแรง หมดแล้ว เอาอีก เอาอีกไม่รู้มีหรือเปล่านะคะ ต้องรอลุ้น เมื่อกี้เจอแก่ง ตอนนี้ก็น้ำนิ่งแล้ว ร่องรอยน้ำป่า
ผาหัวเต่า เอ็มผาหัวเต่า
ดูน้องก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องหาย
เออหมูก่อน เอ็มเหมือนเหมือนจริง
มีเกลือแร่ แสดงว่าเค็ม
ใช่
ตรงนี้มันเค็ม
ใช่
น้องก็เลยมาเกาะ โอเค
ปางสีดาน่ะเยอะ
เค็ม อะไรนะคะ ผาหัวเต่า ตรงนี้คือผาหัวเต่า ไม่รู้ใครมาตั้งไว้เนาะ น้องไปยัง น้องยังไม่ไป
น้องยังไม่ไป
น้องยังอยู่ น้องหิว น้องมากินเกลือแร่
น้องมากินเกลือแร่
เสื้อไม่ซักสรุป
เยี่ยม
เสื้อไม่ซัก มีเกลือแร่
ปางสีดาน่ะเยอะเยอะ
อิ่มยังคะ วันหลังไปกัน
เดินออก แสดงว่าสลับกัน
<laughs> สลับกัน
ยังจะไม่ล้าลง
ก็ไม่เห็นลุงจะล้าเลย ลุงอยู่ข้างหน้า ลุงก็เอาเท้าลาอยู่นั่นน่ะ
มัน
ไหน
ถ้าแดดออกมันจะออกมา ถ้าแดดไม่มีมันจะ
อยู่ตรงไหน อ๋อ เกาะตรงเสื้อ ผีเสื้อ เสื้อมีเกลือแร่ <laughs> สองตัวเลยอ่ะ มีผีเสื้อสองตัว
พนมพนม
นี่กันว่าแรง
หาอะไรอ่ะ <laughs> จินตนาการ ต้องมีจินตนาการสูง
อืม
ลงมาใช่ไหม
ตอนล่องแก่งนี่แบบว่า โหดไหมดุไหมอะคะ
ถ้าเป็นสายน้ำเดียวกัน
เออแต่ว่ามันจะ มันสุด
ไอ้นี่น้ำมันนิ่งมันไม่มีแก่ง มันไม่ใช่ที่ล่องแก่ง